วันนี้ก็จะมาคุยเจ้า condenser microphone ยี่ห้อ Fifine นะครับ K670 นั่นเองนะครับ เป็นไมโครโฟน broadcast นะครับ หรือว่าใช้ในการรีวิวสินค้าอะไรต่างๆ พูดในเรื่องของการรีวิวหรือว่า live stream อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ วันนี้ผมเองก็เลยมารีวิวในรุ่นนี้ให้ฟังนะว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูเลยว่าสิ่งที่เขาให้มาภายในกล่องเขามีให้อะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ กล่องก็จะมานี้เลยนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีตัวไมโครโฟนนะครับ มีแจ็คเคเบิลนะครับ เป็น A ไปยัง B นะฮะ เพื่อต่อ plug and play ลงไปในคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ นอกจากนี้ครับก็จะมีตัวเกลียวแปลงนะครับ5/8 ไปยัง 3/8 นะครับ เพื่อที่จะรองรับไมค์แบบที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าแบบนี้นะฮะ และ นอกจากนี้นะครับ มันยังมี ตัวฐานครับ มีน้ำหนักเลยนะฮะ แล้วจะมี 3 แกนนะครับ เอาไว้แปลงนะครับ แปลงเป็น5/8 ไปยัง 3/8 แบบนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับมาก็จะเป็น 3 ท่อนค่อนข้างจะใช้ในการเคลื่อนที่ไปไหนไปมาได้นะครับ แต่สำหรับใครต้องการ fix แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยการซื้อนะครับ ต้องซื้อลักษณะของ stand แบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะฮะ ชุดเนี่ยมันก็ให้มาแค่ตัวใช้วางไมโครโฟนแบบตั้งโต๊ะนะครับ แต่ว่าไม่ได้แถมตัวนี้นะฮะ เสียดายจริงๆ ถ้าเกิดแถมมาเนี่ยจะ perfect มากๆนะครับ และนอกจากนี้ตัวไมโครโฟนเนี่ยมันจะมีตัวเมาส์รองมาให้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ราคาเนี่ยพูดถึงว่าราคาจะแพงไหมก็ไม่ได้แพงครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเกินคุ้มมาก เรามาดูในส่วนของตัว Pattern ดีกว่า Polar Pattern เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ Uni-directional นะครับ ผมจะแปะลงไปข้างๆให้ดูว่าเป็น Uni-directional เป็นลักษณะแบบไหนนะฮะ สามารถที่จะใช้ระบบ iOS และระบบ Windows ได้นะครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรนะครับ แค่เสียบตัวแจ็ค USB เข้าไป สามารถที่จะเล่นได้เลย เข้าไปนะครับ มันจะมีตัว System นะครับ Preference นะฮะ แล้ว อย่าลืมนะครับ เข้าไปในส่วนของตัว Sound นะครับ และอย่านอกจากนี้ครับมันจะมีตัว input volume นะฮะ สามารถที่จะเช็คว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในส่วนของการ input เสียงเข้าไปว่าเสียงแต่เริ่มต้นจาก0นะ 0% ไปจนถึง 100% เนี่ย เสียงพวกเกี่ยวกับ noise เป็นยังไงบ้าง ซึ่งห้องที่ผมอยู่ตรงภายในสิ่งแวดล้อมแบบนี้มันค่อนข้างจะเปิดมาก เพื่อนๆลองมาตัดสินใจดูว่าการเก็บ noise ในส่วนของเจ้า condenser แบบตัว Fifine รุ่น K670 เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างเอาเรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอของผมก็จะเป็นตัว Mac นะครับ ก็เข้าไปในส่วนของตัว Input แล้วกันนะครับ ผมจะปรับมาในส่วนของไมโครโฟนที่ลักษณะ Input ตั้งแต่0นะครับ 25% 50% 75% และ 100% เลยครับ เรามาดูกันว่า noise เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือเพิ่มมาเป็น 25% นะครับ 50% นะครับ 75% นะครับ และ 100% นะครับ เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของตัว 100% นะครับผมขออนุญาตกลับมาเป็น 50% ให้ดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดลองฟังดูแล้วนะครับการเก็บน้อยเสียงมันก็ได้ยินแต่เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น ตัว Adobe Audition นะครับ202นะครับ2020นะครับซึ่งจะเป็น ตัวที่เอาไว้ในการทำพอดแคสต์อะไรต่างๆสามารถที่จะใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นของผมเนี่ยเป็นลักษณะของ license ก็คือเช่านะครับเพื่อนๆที่สนใจแล้วสามารถที่จะนำมาพอดแคสต์อะไรก็ได้นะไมโครโฟนตัวนี้ก็ลักษณะของการรับของเสียงมันค่อนข้างจะใช้งานได้ดีเลยนะครับในลักษณะ ใกล้ๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผม ออกมาไกลๆหน่อยสักหน่อยหนึ่งนะเป็นยังไงนะฮะเรามาดูว่าเอ้ยถ้าเกิดเสียงออกมาสักหน่อยหนึ่ง นะเสียงเป็นยังไงบ้างครับอันนี้นะครับผมก็ออกมาประมาณสัก30 เซนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดออกมาสัก อันนี้ออกมาสัก1 เมตรนะครับ1 เมตรเป็นยังไงบ้างผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่านะฮะก็คือเป็นการตัดเสียงหรือเปล่าว่าเสียงพุ่งเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ผมก็ออกมานะประมาณสักเมตรครึ่งนะครับอันนี้ออกจากหน้าจอนะครับเมตรครึ่งก็คงไม่ได้ยินเสียงอะเนาะ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมปรับมาเป็น pattern นะครับซึ่งโจ cardioid เนี่ยมันจะอยู่ pattern อยู่ข้างหน้ารับ loop ประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าผม ปรับ มาอยู่ข้างหลังแบบนี้ เป็นไงบ้างครับเสียงก็มันอาจจะเบาลงนะฮะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่มีการรับเสียงเลยนะครับก็น้อยมากๆมันจะได้ยินเสียงเบาบางนะครับบางๆนะครับแต่ว่ายังคงได้ยินอยู่นะครับเป็น pattern ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะรับข้างหน้านะครับรับข้างหน้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะได้ยินกลับมาแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้าตัว K670 เนี่ยเราสามารถ plug and play ไม่ใช่ plug and play สามารถที่จะใช้ตัว หูฟังแบบนี้ต่อเข้าไปเพื่อที่จะฟังเสียง ฟังเสียงตัวเราเองได้ด้วยนะฮะนะนี่นะครับก็ฟัง สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยก็เราจะได้ยินทันทีนะครับว่าเราพูดอะไรไปบ้างเราได้ยินเสียงจากเสียงที่เป็นตัว condenser microphone นี้ได้ทันทีนะว่าเสียงเป็นยังไงนะครับออกมาไกลๆหน่อยก็เสียงก็จะบางลงนะครับแล้วก็ออกมาใกล้ๆเนี่ยก็เราจะได้ยินเสียงของเราตัวเราเองได้นะครับเป็นการเช็คแบบเรียลไทม์ได้ทันทีนะครับเสียงดีมากๆครับในตัวนี้ราคาผมคิดว่าน่าจะไปดูตามหน้าเว็บได้นะครับก็อยู่ประมาณที่ 2,000 กว่าบาทประมาณ 2,600 ประมาณ 2,700 ผมไม่แน่ใจนะ เท่าที่ผมจำได้นะครับตัวที่เป็น Fifine เนี่ย ได้รับการสนับสนุนจาก The Digital SDM ให้ราคามาพิเศษนะครับในการทดสอบในครั้งนี้เซอร์ไพรส์มากสำหรับราคาแบบนี้นะครับแต่เสียดายนิดนึงนะครับเขาไม่ได้ใส่ให้ stand มาให้กับทาง ผู้ใช้นะครับถ้าให้มาเนี่ยค่อนข้างจะ perfect มากนั้นประมาณนี้นะครับในการทดสอบเสียงผมคิดว่าเสียงน่าจะใช้ได้นะในตัวของตัวเจ้า K670 นะครับเป็นไงบ้างครับในส่วนของ Fifine Microphone ครับ K670 นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะทำ Podcast หรือว่าต้องการนำมา live stream นะเสียงค่อนข้างจะดีมากๆแล้วราคาก็ไม่แพงมากขอบคุณนะในส่วนของการติดตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะครับวันนี้ผมฮีไมตรีจาก Shutterok.com ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณพัฒน์จริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ตู่นะครับที่
ครับ
ต่อจุดให้กับผมกับคุณพัฒน์เนี่ยได้เจอกันนะครับแม้ว่าจะเป็นเวลาเล็กๆน้อยๆแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้
ครับ
เราอย่ามองตัวเองเหมือนกับที่คุณพัฒน์ว่าเอ้ยเราอย่ามองตัวเองว่าเราทำไม่ได้นะครับเรา มองในภาพรวมของเราว่า เราเนี่ยทำได้นะครับแล้วคุณจะต้องทำได้จริงๆนะครับนะอันนี้คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณพัฒน์มา แชร์ความรู้ในวันนี้ทีดีน้อยมากนะครับที่ใครที่จะมา มอบความรู้แบบนี้ให้นะครับทีดีแบบฟรีแบบนี้แล้วก็ยังให้ ของไปเรียนรู้อีกนะครับโอ้มันไม่มีแล้วเป็นที่สุดของที่สุดนะครับสำหรับไลฟ์นี้ใครที่มาดูนะครับกลับไปฟังอีกทีหนึ่งมันมีอะไรที่เยอะมากๆผมเองก็ต้องกลับไปฟังเหมือนกันเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการดูคอมเมนต์อะไรต่างๆต้องกลับไปฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆครับแล้วเราเอาไปต่อคอมเมนต์ไปต่อจุดของตัวเองได้นะครับในส่วนของงานของตัวเองเนาะ โอเคเดี๋ยวคุณพัฒน์เดี๋ยวหลังไมค์นะครับแป๊บหนึ่งเนาะโอเคนั้นวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีกับ3คนนะครับที่ได้นะครับผม
ครับ ได้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
มันไม่ได้ว่ามีใช่มันไม่ได้มีทุกไลฟ์นะที่ว่าเขามาสนับสนุนเพราะว่าผมเป็นแค่กรุ๊ป มันจะไม่มีสปอนเซอร์อะไรแบบนี้แต่ว่าเป็น personal ที่ให้จริงๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพัฒน์จริงๆที่มาทำให้เราคึกคักนะครับเป็นมอบรางวัลอะไรแบบนี้นะฮะแล้วคิดว่าหลังจากนี้เราไม่ใช่แค่ไลฟ์แค่
ครับ
EP แค่นี้นะครับเรายังมีไลฟ์ต่อไปหวังว่าคุณพัฒน์ก็ รบกวนคุณพัฒมาร่วมสนุกแล้วมาคุยกับ
ได้เลยครับ
เพื่อนๆอีกคนนะผมฟังแล้วคุยแล้วรู้สึกสนุกมากกับคุณพัฒในวันนี้เนาะเป็นการจุดจอจุดที่เยี่ยมมากๆนะครับนะฮะของคุณอาจารย์ตู่เนาะโอเควันนี้ผมไปก่อนนะครับ
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับชั่วโมงกับ40นาทีพอดีเป๊ะเลยไม่อยากจะให้มันเยอะกว่านี้เดี๋ยวพี่พัฒน์เดี๋ยวจะ
ครับ
คุยนิดนึงเนาะหลังไมค์นะครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ